สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีด เขาเรียกมีดสำเนานะครับ มีดที่เป็นงาน oem ของ Spyderco มาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดที่ ผมเคยมีแล้วนะครับ ตอนนู้นตอนเมื่อสักหลายสิบปีก่อนนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อตัว oem มา ไว้ ใช้เนี่ยนะครับ มันก็มีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ มีด oem นะครับ หรือว่ามีดสำเนาของ Spyderco นะครับ รุ่น Civilian ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีด สำเนานะครับ หรือว่ามีดงาน oem นะครับของ Spyderco นะครับ รุ่น Civilian นะครับ รุ่นนี้ผมเคยมีครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อหลายปีหลายสิบปีก่อนนะครับ ผมเห็นมันครั้งแรกเมื่อปี 2002 นะครับ มันเป็นสมุดแคตตาล็อกนะครับ เป็นแคตตาล็อกมีดนะครับ แล้วก็อยากได้มันนับตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ มันเป็นมีดทรงที่เป็นตะขอเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเจอมันครั้งแรกในหนังสือมีดนะครับ เป็นหนังสือ แคตตาล็อกมีดนะครับ ก็อยากได้มานะครับ แล้วประมาณอีก 4-5 ปีต่อมาก็ไปเจอเข้านะครับ ที่ สวนจตุจักรนะครับ เป็นงานแท้นะครับ ตัวนู้นผมก็เลยซื้อมาใช้นะครับ Civilian ออกแบบมาสำหรับใช้ต่อสู้กันโดยเฉพาะนะครับ มันเป็นมีดเฉพาะทางนะครับ ผมซื้อมาใช้ตัวนั้นเป็นตัวแท้นะครับ แล้วก็ใช้มาพกใช้อยู่ประมาณ 2-3 ปีได้นะครับ ไม่ได้ตัดได้หั่นอะไรเลยนะครับ ให้ความมั่นใจสูงสุดนะครับในการป้องกันตัวนะครับ เพราะว่าทรงที่เป็นตะขอของมันเนี่ยนะครับ แล้วก็ใบมีดที่เป็นใบหยักเหมือนทรงเลื่อยอย่างเงี้ยนะครับ ผมพกอยู่ 2 ปีนะครับ ตัวแท้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อ มีดราคาครึ่งหมื่นเนี่ยนะครับ มาพกไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลย เพราะมันใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ มันไม่เหมือนใบมีดที่เป็นใบมีดทรง clip point หรือ drop point นะครับ ที่ใช้ได้ทุกวันนะครับ ตอนนั้นตัวแท้ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าตอนนั้นก็คิดว่าถ้ามีตัวเทียมออกมาก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าซื้อมานะครับคมโรงงาน ถึงจะเป็นตัวเทียมนะครับ แต่ว่าเป็นคมโรงงานเนี่ยมันคมกริบอยู่แล้วนะครับ ระดับโกนขนได้แน่นอนนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปตัดไปหั่นอะไรอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็คิดนะครับว่าน่าจะมีตัวที่เป็นงาน oem นะครับ หรือว่างานสำเนาออกมานะครับ ก็พอไม่ได้ใช้สักปีกว่า 2 ปีผมก็ขายออกไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอีกเลยนะครับ จน ช่วงหลังๆนี่ครับ 3-4 เดือนหลังๆเนี่ยนะครับ ไปเจองาน oem เขานะครับ ผมก็ดีใจเลยนะครับ ซื้อมาพกไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เก็บคมเดิมๆไว้ใช้นะครับ ดูความน่ากลัวของมันนะครับCivilian ตัวแท้นะครับ ที่ผมเคยซื้อนะครับ ใบมีดมันจะเป็นเหล็ก VG10 นะครับทำที่ยาวประมาณ 4 นิ้วเหมือนกันเนี่ยนะครับทำที่เมืองเซกิซิตี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วตัวเทียมเนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนกันแค่นิดหน่อยเองนะครับ ก็ Civilian ตัวแท้นะครับ ก็จะมี subframe นะครับที่เป็นสแตนเลสฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งข้างเดียวเนี่ยนะครับ อีกข้างนึงไม่มีนะครับ อีกข้างก็จะเป็น G10 เฉยๆนะครับ แต่ตรงนี้จะมี subframe สองข้างเลยเห็นไหมครับ เป็น subframe สแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวใบมีดจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ก็มาดูตัวนี้กันนะครับ เป็นงาน OEM นะครับ ใบมีดเป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ เกรดธรรมดานี่แหละครับ ยาวประมาณ 4 นิ้วนะครับ ก็เป็นทรงตะขอนะครับ ความน่ากลัวของมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ปลายเป็นตะขอนะครับ ไว้จิกไว้ลังได้นะครับ ที่เปิดก็เป็นรูนะครับ เป็นรูกลมๆนะครับ เป็น thumb hole นะครับ แล้วตัวด้ามนะครับ ก็จะเป็น G10 นะครับ ยาว 5 นิ้วนะครับ ระบบล็อกก็เป็นระบบ lock back ปกติของ Spyderco นะครับ ตัวนี้งานค่อนข้างดีนะ งานค่อนข้างดีมากนะครับ หลังๆงาน OEM นะครับ หรือว่างานสำเนานี่ทำมาได้ดีเลยนะครับ แต่ใบมีดนะครับ อย่างที่ว่านะครับ ก็เป็นเหล็กเกรดธรรมดาแหละครับ ตัวนี้คมผมใช้คมเดิมโรงงานนะครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรนะครับ คมกริบระดับโกนขนได้อยู่แล้วนะครับ ที่น่าสนใจของ Civilian เนี่ยนะครับ มันเป็นมีดที่ออกแบบสวนทางกับมีดต่อสู้ที่ผมชอบนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับกันจะรู้นะครับ ผมชอบที่มีร่องนิ้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีที่ล็อกนิ้วโป้งใช่ไหมครับ เวลาเราแทงไปแล้วนะครับ ใบมีดมันจะไม่เลื่อนไปโดนมีดตัวเองบาดใช่ไหมครับ แต่ Civilian นะครับ ออกแบบมาสำหรับดึงถอยหลังนะครับ มันจะออกแบบมาสำหรับใช้กระชากเข้าใจไหมครับ ใช้กระชากแบบนี้นะครับ ใช้กระชากใช้คลูดใช้ควักแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวมีดตัวด้ามมันนะครับ จะออกแบบมาสำหรับดึงถอยหลังนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีช่วงโค้งช่วงเว้าของมันเนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนมีดทั่วไปที่ใช้แทงไปข้างหน้านะครับ สังเกตดีๆการจับนะครับ ตรงนี้นะครับร่องตรงนี้กับร่องตรงนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเนี่ยล็อกอยู่เลยนะครับ เวลาเรากระชากถอยหลังนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสะดุดตรงนี้พอดีนะครับ ทั้งนิ้วชี้นิ้วก้อยนะครับ ตัวทรงของด้ามมันออกแบบให้กระชากถอยหลังนะครับ เราไม่หลุดมือนะครับ ตรงนี้จะไม่มีร่องกันเลื่อนเห็นไหมครับ แล้วก็จะไม่มีร่องลึกแถวนี้นะครับ Spyderco ไม่ต้องทำนะครับ ไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันใช้กระชากถอยหลังนะครับ เห็นไหมครับ จุดเด่นของตัวด้ามของมันนะครับ ตัวด้ามผมรู้สึกจับแล้วเหมือนกับ Civilian ตัวแท้ที่ผมเคยมีเมื่อสักเกือบ 20 ปีที่แล้วเลยนะครับ ความรู้สึกไม่ต่างกันเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับต่อสู้กันนะครับ เนี่ยนะครับ ที่น่ากลัวของมันก็คือตะขอตรงนี้ครับ เอาไว้ควักไว้ เฉือนได้นะครับ ผมเคยใช้อยู่ครั้งเดียวนะครับ ตัวแท้นะครับ ตอนนั้น ที่บ้านเขาซื้อหมูมา ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ก็เลยลองเอาหมูชิ้นนั้นนะครับ ไปใส่ไว้ในกางเกงยีนนะครับ ที่ผมจะทิ้งแล้วนะครับ ตั้งไว้แล้วก็ลองเอาปลายนะครับ ครูดดูครั้งเดียวนะครับ คือตวัดไปฟึบเดียวนะครับ โอ้โห รู้สึกถึงคมปลายคมเนี่ยนะครับ ที่มันคลูดเข้าไปนะครับ คลูดเข้าไปผ่านกางเกงยีนผ่านเนื้อเข้าไปเนี่ยนะครับ ขนาดผมคลูดเบาๆนะ เข้าไปเกือบประมาณ2นิ้วได้นะครับ ความลึกนะครับ นี่เป็นคมโรงงานที่น่ากลัวเลยนะ เพราะถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ ระดับโกนขนได้ทุกคนคงรู้นะครับ คมโรงงานนะครับ เพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ มีดลักษณะนี้นะครับ เอาไว้ ใช้ ต่อสู้กันอย่างเดียวนะครับ ผมเคยเกือบจะได้ใช้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ Civilian ตัวแท้ตัวนู้นนะครับ สร้างความมั่นใจสูงสุดไม่แพ้ Emerson Commander เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะน่าจะโหดกว่าเยอะนะครับ เวลาเราจับเราถือนะครับ มีเรื่องกับใครนะครับ โอ้โหอย่างเงี้ย เป็นใครใครก็กลัวนะครับ เจอใบมีดแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับมีด Civilian ตัวงาน OEM นะครับ หรือว่างานสำเนานะครับ ที่บอกนะครับ ผมมีเหตุผลที่ซื้อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พกได้ใช้ ไม่ได้ใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงๆมาใช้นะครับ ใช้ตัว งานเทียมแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นคมเดิมโรงงานเนี่ยคมกริบอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ มาเสพความรู้ดูของมีคมกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ